สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่พี่น้องทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางนะครับหวยลาวพัฒนางวดวันที่เก้านะครับเดือนสิบสอง หกห้านะครับ จากช่องชายภูมินะครับ ก่อนอื่นไปฟังคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ครับผมก่อนอื่นไปดู ผลงวดวันที่เจ็ดนะครับ ผลที่ออกนะครับแปดเก้าเจ็ดสามห้าเจ็ดนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัวเด่นตัวเด่นตัวรองผมได้ ตัวเด่นผมได้แปดรองเจ็ดนะครับ ครับผมก็จำให้นะครับแปด ตัวเด่นแปดหกแปดห้าแปดสี่แปดสองนะครับแปดเก้าแปดเก้าก็จะ ถ้าเพื่อนๆเอฟถ้าเพื่อนพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับก็จะได้แปดเก้านะครับ แปดเก้านะครับแปดหนึ่งนะครับส่วนรองนะครับเจ็ดหกเจ็ดห้านะครับ ส่วนทางพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับได้เจ็ดห้าได้ห้าเจ็ดนะครับตัวกลับนะครับ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสามนะครับเราก็ได้เจ็ดสามตรงๆนะครับทางพี่น้องฝั่งไทยก็จะได้เจ็ดห้าเจ็ดสามนะครับ ส่วนตัวกันนะครับไม่เข้านะครับส่วนตัวกันตัวเบิ้ลนะครับ เหมือนตามที่ผมบอกนะครับตามที่ผมบอกเลยนะครับ ตามที่ผมบอกเลยนะครับครับเพื่อนๆพี่พี่น้องๆถ้าไม่ไม่อยากเล่นตัวกันนะครับก็เล่นแค่ตัวเด่นตัวรองเท่านั้นนะครับ ก็ต้องยินดีกับเพื่อนๆที่เล่นอันนั้น ที่เล่นตามสูตรของผมนะครับที่ถูกนะครับถ้าคนที่ไม่เล่นไม่ถูกก็ ไม่เป็นไรนะครับ เลขนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบ อ่าต่าง ต่างคนต่างชื่นชอบนะครับถ้าชอบเลขน้อย ก็ไปตามอาจารย์ใหญ่ได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันนะครับ ครับผม เราก็ไปดูตาม งวดวันที่เก้านะครับ ผมจะขออนุญาตให้ให้แบบ ผมลงให้ไว้แล้วนะครับผมเขียนไว้ให้นะครับคลิปจะได้มันจะได้สั้นนะครับ คลิปมันจะได้สั้นลงนะครับ เพื่อนพี่พี่น้องๆก็จะไม่ได้เสียเวลานะครับ ครับผมส่วนตัวเด่นของผมนะครับผมจะได้หนึ่งกับหกนะครับ หนึ่ง รองหกนะครับตัวกันนะครับหกกลัวก็จะกลัวเป็นเก้านะครับ หนึ่งก็จะกลัวเป็นเจ็ด งงกับเลขนะครับ <laughs> ผมผมคิดว่านะครับผมคิดว่านะครับ คิดยาก ไปตามสูตรแล้วกันนะครับ ไปตามสูตรนะครับ ผมวันนี้ผมชอบนะครับผมชอบ ชอบถ้าผมชอบผมก็จะมีชอบตรงที่ อ่า หนึ่งก็ชอบ แต่ว่าผมชอบที่เจ็ดนะครับ ชอบชอบเจ็ดชอบเจ็ดกับหกนะครับ ชอบเจ็ดกับหกกับห้านะครับส่วนสามตัวเอ้ส่วนสายรูดสายวิ่งนะครับวันนี้นะครับ วันพระวันวันพระเลขแปดก็กลัวนะครับหลังวันพระนะครับ กลัวเบิ้ลซะด้วย <laughs> ครับผม ครับผมเราก็ไปดูนะครับส่วนตัวชุดวิ่งของผมมีหนึ่ง หก ศูนย์ ห้า เก้า สี่ แปด สามนะครับ ส่วนตัวเด่นจะได้หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ ส่วนตัวรองก็จะได้หก เก้า หก สี่ หก แปด หก สาม หก ห้า หก ศูนย์ ส่วนตัวกันก็จะได้สี่ แปด สี่ สาม ห้า สี่ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด บางคนก็จะอาจจะว่า ไอ แอดชอบตัวไหนที่สุด กันนะครับ อ่าผมจะขอแค่คลิกให้เฉยๆนะครับแค่คลิกให้เฉยๆนะครับ ส่วนตัว ก็จะชอบ ตัวนี้นะครับหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปด หนึ่งห้านะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสาม ส่วน ห้าสาม ห้าสามหาย ตัวที่ผมชอบนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าสี่ตัวกัน ส่วนเลขนะตัวนี้นะครับผมชอบเป็นพี่ ชอบคือผมฝันเห็นยายนะครับยายผมอายุ แปดสิบสี่ แปดสิบห้านะครับ ฝันเห็นยายนะครับ นะครับ สี่แปดนะครับสี่ห้า จะมีเลขมีเลขธูปนะครับผมจะไว้ ไว้ ไว้หลังจากที่ อ่า คลิปสุดท้ายนะครับคลิปสุดท้ายนะครับเพื่อนๆดูให้จบนะครับคลิปสุดท้ายนะครับ ผมจะมีเลขธูปให้อยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนตัว ผมก็จะชอบนะครับ หกสาม หกศูนย์นะครับ หกสามหกศูนย์ เยอะเกินถ้าเพื่อนๆนะครับ เก้าศูนย์ถ้าเพื่อนๆไม่เล่นตัวกันนะครับไม่ชอบตัวกันก็ เล่นแค่ตัวเด่นครับตัวรองก็ได้นะครับ ส่วนตัวกันครับเพื่อนๆก็ชอบตามที่ว่าที่ผมชอบก็ คลิกไว้ได้เลยนะครับติดไว้สักบาทสองบาทก็ได้นะครับครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับผม ก่อนออกไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ